เปรี้ยวพาดหัวให้ก่อนพี่
พาดหัวให้หนูพาดด้วย
เออพาดหัวข่าวให้ข่าวให้พี่ก่อนว่าจะพาดหัวเปรี้ยวว่าอะไรดีวันนี้
อ่าเป็นยังไงบ้างผอมแล้วผอมอีกแล้วผอมยังผอมยังต่อเนื่องแล้วผอมตลอดไปอ่ะ
เออเขาบอกว่าผอมแบบ อืมทำไมผอมขนาดนี้
ก็ลงเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเหมือนจริงๆแล้วหนูก็เหมือนคนทั่วไปอะที่จะแบบมีขึ้นมีลงบ้างแล้วแต่ว่าแบบช่วงนั้นเรา enjoy กับการกินไหมหรือว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ถ้าเกิดว่ามีความเครียดหรืออะไรเงี้ยก็จะมีตัวบวมบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเราก็ต้อง
อืม
control เพราะว่าหนูก็ถ่ายละครติดกันต่อเนื่องเลยอะไรเงี้ยก็เลยต้องควบคุม
เออ ช่วงนี้คือโดนใบสั่งมาครับว่าผอมเอาผอมเอาอะไรเงี้ยหลายคนบอก
จริงๆไม่ได้โดนใบสั่งนะคะก็ลดเอาที่เราแบบว่าพอดีพอดีสบายใจ
จริงๆพอมันได้อย่างเงี้ยเราเขาเรียกนะมันดูแลรักษายากไหมกับการที่ต้องมีวินัยแค่ไหน
ถามว่ารักษายากไหมหุ่นใช่ไหมคะก็สำหรับตัวหนูอะหนูรู้สึกว่ายากเพราะว่าจริงๆแล้วหนูเป็นคนชอบกิน <chuckles> enjoy กับการกินมากๆรู้สึกว่ากินแล้วทำให้เราแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอาจจะต้องเลือกกินหน่อยสำหรับตัวหนูเองนะอะไร
จากที่ดีดไปสูงสุดตอนนั้นที่ดีดดีดไปสูงสุดเท่าไหร่ตอนนั้น
เราไม่บอกตัวเลขหรอกนะ
อ่ะแล้วตอนนั้นถ้า
อ่ะตอนนี้ตอนนี้เหลือเท่าไหร่ตอนนี้
ถ้าตอนนั้นที่มันสูงสุดมันมันยังไงบ้างตอนเธอรู้สึกว่าฉันไม่ได้แล้วฉันต้องเปลี่ยนแล้ว
เอางี้หนูอะไม่พูดตัวเลขเพราะว่ามันกระทบกระเทือนจิตใจตัวเอง <chuckles> ก็แค่รู้สึกว่าตอนนั้นน่ะมันก็
เอออ่ะ
ตุ้ยนุ้ยเกินไปสำหรับการออกทีวีหรือเล่นละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลดลงมาในประมาณแบบว่าสิบโลอะไรเงี้ยใช่ประมาณนั้น
ค่ะ
อืม
ในเวลากี่เดือน
ตอนนั้นใช้เวลาสี่เดือนได้
สี่เดือนสิบโลถือว่าเร็วเหมือนกันนะ
มันยากไหมกับการต่อสู้ที่จะต้องให้มันลงมาให้ได้อ่ะ
ยาก <chuckles> ยากมากเพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนูชอบกินมากเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องงดการกินอะไรที่มันแบบว่าที่ทำให้เรารู้สึกดีอะลดลงไปอะไรเงี้ยพวกของหวานของทอดอะไรต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ
มันยากไหมอะต้องลดแบบของที่เราชอบ
ยาก <chuckles>
เออ
บางทีก็นั่งมองแล้วแบบน้ำตาจะไหลอยากกินมากกินไม่ได้
อาทิเช่นหมูกระทะเหรอหรือว่าเค้กหรือว่ายังไง
จริงๆอะหมูกระทะสำหรับหนูอะกินได้นะแต่ว่าแค่ไม่กินอะไรที่มันเป็นแป้งเป็นมันอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แค่ของหวานอะไรเงี้ยไม่ไม่ค่อยกิน
เลือกเลือก พอเห็นแล้วจะร้องไห้เลยเหรอ
อะไรอะไรที่เห็นรู้สึกว่าฉันอยากกินแล้วน้ำตามันจะอยู่ดีร้องไห้ขึ้นมา
พวกบิงซูอะไรเงี้ย
น้ำตาไหลเลยเหรอ
ฉันอยากกินน่ะแบบบางทีเรามีมันมีความรู้สึกแบบพี่เคยไหมน้ำตาลตกอ่ะ
เออ อ่า
มันแบบหงุดหงิดละอยากกินอะไรที่มันสดชื่นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอากาศเมืองไทยมันร้อนไงเราถ่ายละครเราเหนื่อยอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ๋อมีเหตุผลอ่า แล้วจริงๆตอนนั้นเปรี้ยวต้องกดอารมณ์ตัวเองต้องท่องยังไงไหมว่าฉันต้องไม่กินฉันต้อง
เออห้ามใจตัวเองยังไง
ก็รู้ ก็รู้สึกว่าตอนที่ลดมันเหนื่อยมากอะไรเงี้ย <chuckles> ตอนที่จะเอาเข้าปากก็เลยต้องคิดนิดนึงว่าต้องยังไงดี
ไม่งั้นพี่ย้อนกลับไปเปรี้ยวคิดว่าเราจะลดได้ขนาดนี้ไหมวันที่มันจะต้องแบบว่าวันที่เรา enjoy eating อะแล้วพอวันเนี้ย
ตอนที่หนูกินเข้าไปจนถึงตอนนั้นน่ะหนูก็ไม่รู้ตัวหรอกหนูแค่รู้สึกว่าฉันมีความสุข <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือโฟกัสการกินไม่ได้โฟกัสที่สรีระอะไรของเราเลย
มารู้ตัวอีกทีนึงตอนที่หน้ามันบวมไปแล้วไงอ๋อ
เออเออเอออย่างอย่าง
แต่เป๊ปถึงขั้นแบบว่าใส่ปากแล้วแบบว่า บ้วนทิ้งหรือแค่เหมือนคนอื่นเขาวางตัว
หรือมีล้วงคอไหมหรือว่าอะไรเงี้ยที่คิดว่า
ไม่ค่ะไม่ไม่ไม่มีไม่มีการทำอะไรแบบนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนช่วงที่ลดก็คือแค่ควบคุมอาหารแล้วก็ออกกำลังกายบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อย่างมันมีมันมีจุดอื่นด้วยไหมครับอย่างเช่นแบบว่ามีคนมาคอมเมนต์แบบกับเราแบบในเชิงลบอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมก่อนหน้านี้ถึงแบบลดอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีนะก็ก็เมื่อตอนนู้นก็เคยเป็นเป็นข่าวไปแล้วอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูรู้สึก fail มากจริงๆแล้วก็รู้สึก down เออรู้สึกว่าคำคอมเมนต์อะไรหลายๆอย่างที่มันรู้สึกว่ามันไม่ให้เกียรติเรามากเกินไปอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเราทำงานของเราเต็มที่อะแต่
อืม
อ่า
แค่เราเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่มันจะต้องมีช่วงที่มันแบบว่า enjoy life อะ <chuckles>
อ่าแสดงว่าเราก็เสียใจที่เขาไม่ได้ดูผลงานเรามากกว่า
ใช่ค่ะ
เออ
เอออาจจากคำด่าวันนั้นสู่คำชมวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อุ้ย
ก็
จากคำด่าวันนั้น
โยนดีเนาะ
ผลิตภัณฑ์เข้าแล้วเนี่ยจะจบรายการแล้วนะ
ก็ขอบคุณนะคะสำหรับคำชมนะคะจริงๆก็ไม่ได้โกรธอะไรคนที่ติเราหรือว่าคอมเมนต์อะไรที่ที่ไม่ดีกับเราเราก็เอาคำติตรงนั้นน่ะมาปรับปรุงตัวให้ตัวเองแบบดีขึ้นก็ขอบคุณนะคะที่ทำให้หนูสวยขึ้น <chuckles>
เออวันนั้นวันนี้คำที่ชมบอกว่าสวยจังผอมจังเซ็กซี่จังตรงนี้เรารู้สึกยังไงมันแบบฮึกเหิมมะ
ก็รู้สึกฮึกเหิมก็รู้สึกว่าเออฉันก็เป็นคนสวยคนหนึ่งเหมือนกัน <laughs>
เออ
แล้วแล้วอย่าง
มันยากไหมกับการที่จะต้องฟิตหุ่นอย่างนี้ไว้อะ
ยากค่ะยาก
ทำอะไรบ้างวันวันหนึ่ง
จริงๆถ้าเกิดว่าช่วงที่ถ่ายละครเยอะๆนะหนูจะเน้นกินข้าวตอนเช้าอะเยอะหน่อยแล้วกลางวันก็ค่อยๆเริ่มลดลงตอนเย็นก็ไม่กินข้าวกินกับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือกินทั้งวันแต่ไม่อด
ใช่ไม่อด
แต่กินนิดๆหน่อยๆ
นิดๆหน่อย
แสดงว่าตอนนี้กระเพาะเราก็ต้องเล็กลงเลยเพราะว่าเราเปลี่ยนวิธีการกินแล้ว
ๆใช่ค่ะกระเพาะมันจะหดลงตามธรรมชาติอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ได้กินเยอะเท่าเมื่อก่อน
แต่แต่อย่างนั้นตอนนี้คือโอเคกับประมาณนี้แล้วหรือว่าอยากลงมาอีก
ค่ะ
จริงๆก็ถ้าถ้าเกิดว่ามันขึ้นมาหนูก็พยายามทำให้มันกลับมาที่เดิมอะไรประมาณเนี้ยค่ะมันก็มีขึ้นลงบ้าง
ค่ะ
แสดงว่ามีวิธีในการดึงกลับมาได้แล้ว
ใช่
อื
<chuckles>
ม
โอเคค่ะ
โอเคครับ ไม่ไปตัดกระเพาะเหมือนพี่หวาล่ะลูก
ดีๆเมื่อกี้อุตส่าห์ชงไงจะบอกว่าแล้ววันนี้เปรี้ยวมีของดีๆมาฝากอย่างเงี้ย
นี่ไงถามแล้วกัน
เออเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนท้ายถ้ายกขึ้นมานี่ฮาเลยนะ
อินเตอร์กับ